มิตรกันเพราะติดต่อกันนะครับทางสมาธินะครับ หลวงตาขึมท่านติดต่อหลวงปู่ได้ทางสมาธิ ตั้งแต่สมัยหลวงปู่ยังเป็นฆราวาสยังไม่ได้บวช เพราะว่าหลวงปู่ก็ฝึกจิตนั่งสมาธิ ทุกวัน แม่นบ่พ่อใหญ่
อืม เรียงมาแม่แม่ก็นั่งได้เลย อ่อนหน่อย
นี่คือ หลวงปู่ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับปัญญา ปัญญาเกิดจากการฝึกสมาธิ ปัญญาเกิดจากการฝึกจิต ฝึกจิตก็คือนั่งสมาธินี่แหละเป็นกิจของสงฆ์ตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ สมัยนี้ไม่สอนกันแล้วนะครับมีแต่คิดแต่ว่าเรียนพระปริยัติเอาไม่ได้เรียนปฏิบัติ
ออกว่าได้แหละสมือ ไอ้ยัง
แต่สมัยโบราณนี่เคร่งครัดมาก
มันสู่พระโกโลโซโซบได้พระสมัยใหม่ พระสมัยใหม่จะหนิมอย่างไร ยังจบประโยคเก่า
ปริญญาเก้านะครับ เก่งท่องได้หมดนะครับ
อืมจริงโอ้อาสู้อยู่ มันคู่ผู้เฒ่าคู่เพชรได้ที่กันหรอกวะ
เขาจะมองว่าเขาจะมองว่าการศึกษานี่สำคัญแต่เขาจะลืมไปว่าการปฏิบัติสมาธินี่สำคัญกว่า แม่นบ่พ่อใหญ่
แมน ก็มอง สังคม บ่เอาความหูมาเป็นยัง แต่ว่าหักทำไรการศึกษา บ่ปฏิบัติ ได้แต่วุฒิ มาถือ โอ้ยหาเงินมา เอาดีขึ้นกันละสู้ ยุคสมัยของสูหัว
ไม่เหมือนยุคสมัยหลวงปู่สมัยเป็นเณรนะครับสมัยหลวงพ่ออ้วนวัดบ้านโนนค้อนะครับท่านนี่ให้นั่งสมาธิหนักมาก
นะเขานี่เที่ย บ่นั่งกับบ่ปันไดแต่ก็นั่งธรรมดาน่ะล่ะแต่หางดู
ทุกวันเลยบอกพ่อใหญ่
เออเช้าก็นั่งแลงก็นั่ง
โอ้ตอน ตอนเช้าทำวัดแล้วบ่หรือจังไหนครับช่วงไหนครับ
เออทำมัดแล้วก็นั่งสมาธิ
นานบ่ครับ
สามสิบนาที
อ๋อสามสิบนาทีนะครับ
อืม จอด ลุกได้ก็หนีออกบิณฑบาต ยังว่าหัด หัดสมือมันก็คือ สู่ผู้หัดสมือบ่ได้เลยนะหัดสมือมันก็ลืม ได้เวลาหูเมื่อปัดเลยงั้นสินอนเด้อก็ทาง
ตอนเย็นก็ต้องฝึกสมาธิ
อืม
นะครับทั้งเช้าทั้งเย็นนะครับฝึกบ่อยๆ
ฝึกบ่อยๆจนมันเคยชิน ให้มันเคยชิน ตั้งจิตใจให้มันมันเที่ยงมั่น ตั้งสัจจะในตัวเอง พูดสาอย่างหัวตัวมันก็ตัวคือเก่าตัวนั่นตัวนี้ไปหัน อันรักษาสัจจะเจ้าของบ่ได้ อยากให้แต่เจ้าของขังมันสิขังได้จังไหน จะศีลหาคอยังเอามาครบอยู่